สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ในทริปนี้กับ Anndy Review นะฮะ วันนี้ก็จะพามาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบุรีนะฮะอำเภอท่ายางนะครับ ที่นี่ก็คือหาดไผ่เขียวริเวอร์วิวนะครับ เดี๋ยวจะพาชมบริเวณโดยรอบของที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างร่มรื่นไหม น้ำเป็นยังไงบ้าง ไปชมครับ ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้ามานะฮะ ทางเข้าเดียวกับเลซี่นะครับ รีสอร์ทเอ่อถ้าเกิดใครเปิด จี พี มาก็เปิดมาเลซี่ก็ได้ครับ มาง่ายครับ เพราะว่าทาง มาเนี่ยมันจะเข้าได้สองทางระหว่างแก่งกระจานกับ อำเภอท่ายางครับ แต่จะให้ดีก็คือเข้าทางท่ายางเนี่ยรับรองไม่หลงครับ ทางเข้ามาก็จะเจอไร่ข้าวโพดนะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำฮะ ก็จะมีผู้ชายสองผู้หญิงสองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับห้องน้ำข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ส่วนที่ล้างจานก็จะอยู่ ด้านข้างนะฮะ ข้างหน้าก็จะเป็น อ่างล้างหน้า ห้องน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่า เป็นชักโครกแล้วก็ฝักบัวอาบน้ำนะฮะ เป็นอย่างนี้ทุกห้องเลย ครับ ส่วนที่นี่ไม่มีอาหารขายนะครับ แต่ว่าสามารถโทรสั่งได้ครับ ก็จะมีเมนูอยู่ตรงนี้เลย นะฮะ ส่วนเรื่องของเครื่องดื่มน้ำแข็ง ก็ จะมี ป้ายติดไว้นะฮะ มีให้บริการ ที่นี่ก็จะเป็น ระเบียบของที่นี่นะฮะ ค่าบริการคนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบปีไม่คิดนะฮะ มีเต็นท์ให้เช่า ในราคาเต็นท์เล็กสามร้อย เต็นท์ใหญ่สี่ร้อย มีปลั๊กไฟสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าตามจุดนะฮะ ห้าม ส่งเสียงดังอันนี้เป็นกฎ กติกาของทุกที่เลย นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ โดยรอบ วันนี้ บอกเลยครับว่า เหมาเหมาครับ นี่ฮะ เรานอนกันในรถเหมือนเดิมครับ คามิโอ นี่ฮะ บริเวณ จุดกลางเต็นท์ก็กางได้หมดเลยครับ ปลั๊กไฟก็จะมี ตามเสา นี่นะคะ แล้วก็มีเนี่ยเสาต้นไม้ แต่แนะนำสายพ่วงน่าจะ หายาวหน่อย นี่ครับ หาดไผ่เขียวริเวอร์วิว เป็นหาดหินนะครับ ส่วนพื้นข้างล่างก็จะเป็นทราย อันนี้น้ำพี่เจ้าของเขาบอกว่ามันวันนี้ไม่ค่อยใสเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเยอะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าเล่นได้นะคะไม่ได้ขุ่นอะไรนี่ครับตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดนิดหน่อยครับนี่ครับ ก็ใสอยู่ครับพี่เจ้าของตอนนี้คือเขาก็กำลังปรับพื้นที่นะฮะ เพื่อให้สะดวกแก่ผู้ที่มาใช้บริการกางเต็นท์กันที่นี่ นี่ฮะ คือที่ที่เรานอนกันคืนนี้นะครับ นอนในรถกันเหมือนเดิมกับรถคู่ใจคามิโอครับนี่ก็คือบริเวณโดยรอบนะฮะของที่นี่ก็แนะนำนะฮะถ้าใครสนใจจะมากางกันที่นี่ก็แวะมาได้ครับ แต่ว่าที่นี่ต้องบอกก่อนนะฮะเขาไม่ walk เขาไม่ค่อยรับ walk in นะครับ ก็คือถ้าจะมาคือต้องโทรติดต่อแล้วก็จองก่อนนะฮะ เพราะว่าพี่เขาจะจำกัดจำนวนค่ะ ด้วยความที่ว่าหนึ่งเขาไม่อยากให้แออัดจนเกินไปนะครับ ก็สนใจก็หน้าเพจเลยครับ หาดไผ่เขียวครับ River View นะฮะ ครับ ลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะพาไปที่ไหนอีก แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ